คุณผู้ชมคะในช่วงสุดท้ายของเนชั่นคัดข่าวมาเล่าเสาร์อาทิตย์นะคะเรามีเรื่องเล่าเคล็ดลับมาฝากอีกแล้วค่ะซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเป็นบุคคลที่ดูแลตัวเองตั้งแต่ภายในยันภายนอกโดยในช่วงกักตัวแบบนี้นะคะเขามีเคล็ดลับพิเศษที่ทำให้เขานั้นดูกระจ่างใสมากๆแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะพี่ปุ้ยวิมลวรรณค่ะ
ครับ สวัสดีครับก็ อันนี้ก็จะเป็นการโฆษณานะครับของร้านสหชัย CCTV นะครับ สินค้าของเรานะครับตอนนี้นะครับของเราเนี่ยก็จัดมานะครับ จากเมืองจีนนะครับ ทั้งหมดนะครับ
สวัสดีค่ะ
จะอยู่ที่ราวๆประมาณ
คุณผู้ชมด้วยค่ะ
ปกติแล้วพี่ปุ้ยเนี่ยเป็นคนชอบออกกำลังกายใช่ไหมแต่ว่าช่วงนี้ยิมปิด
50 อย่างด้วยกัน นะครับ แต่ละอย่างนะครับเราจะสั่งมาอยู่ที่ประมาณ 20ถึง
ปกติพี่ไปสตูดิโอใช่ไหมพี่
30 ชิ้นนะครับ
โยคะค่ะช่วงนี้เนี่ยสตูดิโอก็ปิด
อันนี้นะครับ สินค้าเพิ่งส่งมานะครับชิ้นแรกเลยนะครับ
คุณครูก็จะสอนออนไลน์ ก็เหมือนกับ
ที่เราจะแนะนำนะครับ
ได้คุยกับคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะก็คือได้เรียนทางออนไลน์แต่ว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยก็
อันนี้ส่งมา 300 กล่องนะครับ อันนี้จะเป็นกล่อง Android Box นะครับซึ่งสามารถนะครับต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตได้
จะต้อง ฝึกมา สักพักหนึ่ง แล้วพอที่จะดูแลตัวเองได้ไม่ล้มไม่หน้ามืดไม่เวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะดูหนัง
ปกติเราออกกำลังกายประเภทไหน
นะครับฟังเพลงนะครับ
โยคะโยคะมหาลัยค่ะซะส่วนใหญ่
แล้วก็เล่นเกมนะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ
ก็จะได้ในเรื่องของสมาธิเรื่องของภายในจิตใจของเราด้วยนะคะส่วนภายนอกพี่ปุ้ยมีเคล็ดลับอะไรทำไมแบบ
ผ่านระบบ นะครับ ผ่านระบบ อินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับสามารถที่
เลย
อุ้ยขอบคุณมาก
ต่อเป็นพอร์ตสายแลนก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นระบบ Wi-Fi ก็ได้นะ
แต่ว่าก่อนอื่นต้องถาม ว่าอายุเท่าไหร่คะ
หลักสามเอง
ครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับสามารถที่จะควบคุมด้วยเมาส์ได้นะครับอันนี้เราจัดจำหน่ายให้
ค่ะ เวลาพูดกับคุณผู้ชมจะบอกว่า พี่ปุ้ยก็ 40 กว่าแล้วนะคะ 40กว่าแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอปีเนี้ยวันที่นั่งอยู่ตรงนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมว่า
นะฮะ ทั้งหมด 300 ชิ้น นะครับ 300 ชิ้นนะครับ
50 แล้ว
หลัก
50แล้วเหรอ
เลยหลักสิบไปแล้วเรียบร้อย
300 ชิ้นเลย
โอ้ขอบคุณมากนะคะแต่ว่าก่อนที่จะมาหลัก50เนี่ยเราก็
นะครับแล้วก็อันดับ
ค่ะ
เคยแบบ
2นะครับก็คือว่าตัวนี้นะครับ
คือเวลามันจะ 40 เอางี้แล้วกัน 30มา40 นี่ว่าเร็วแล้วนะ
จะเป็นระบบกระจายสัญญาณ Wi-Fi เป็นระบบ Commando
40 ไป50 นี่แบบเราตื่นขึ้นมาแก่เลย
นะครับ สามารถที่จะ
ใช่ไม่รู้สึกเลยไม่ทันจะตั้งตัวเลยเหมือนรูปที่คุณผู้ชมจะได้เห็นตอนนี้ค่ะ
กระจายสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ยิงสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับ
ก็คือ ตกใจมากนี่แค่ 40 กลางๆนะ
อยู่ที่ประมาณ 10 กิโล
ค่ะ
คือมันไม่ได้มันอวัยวะมันเลยอ่ะมันละเลยตัวเองไม่ได้มองทุกวันอะไรเงี้ยจนตอนนึงตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วเห็นหน้าตัวเองเป็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่า
นะครับ ตัวหนึ่งจะเป็นตัวรับ ตัวหนึ่งจะเป็นตัวส่งนะครับสามารถที่ทำได้หมดเลยนะครับจะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ นะครับตัวนี้เราก็สั่งมา standby ที่ร้าน
โอ้โห ไม่ได้แล้วต้องไปกินสนามหญ้าแล้วอ่ะ
นะครับสหชัย CCTV นะครับอยู่ที่
คือตอนนั้นคิดอย่างนี้เลยนะ
อย่างละ 50 ชุดนะครับ
รู้สึกว่าโหทำไมแก่ขนาดนี้
อย่างละ 50 ตัวนะครับ
คือต้องเรียนคุณผู้ชมนิดนึงว่า
ส่วนไฮไลท์เลยนะครับ
ภาพเนี่ยเป็นภาพที่ทำให้เราสะท้อนใจมากเลยว่าเราต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือว่า
ตัวนี้นะครับจะเป็น iMouse นะครับ iMouse ตัวนี้นะครับสามารถที่จะ
รอบดวงตาค่ะมันจะมีจุดเล็กๆๆรอบปากเหมือนกันถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆคือมันจิก
สั่งให้ติดตามเคลื่อนไหววัตถุต่างๆได้นะครับสามารถที่จะสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับแล้วก็
แห้ง แล้วก็เป็นร่องแล้วก็ถึงปากงุ้มเลยอ่ะ แล้วเหมือนกันโหนกแก้มเนี่ยก็จะมีจุดดำจุดแดงจุดน้ำตาลขึ้นเยอะมากๆคือภาพพวกนี้เป็นภาพที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย
สามารถที่จะ ดูผ่านมือถือได้นะครับ แล้วก็
เราจะรอดไหมถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นเราก็คงอยากเห็นเราสดชื่นนะเนาะ
มี ข่าวที่จะกลับเรียนกับ
เรายังมองตัวเองแบบนี้ไม่ได้เลยตอนนั้นเราคิด
คุณลูกค้าทุกท่านนะครับตอนนี้สหชัย CCTV นะครับ
จะทำยังไงดีแล้วนึกถึงคนที่เขาเป็นรุ่นพี่เรา
เปลี่ยนจากกล้อง 2 ล้านพิกเซลแล้ว
แล้วก็ยังดูดีอยู่คือตอนนั้นคิดถึงใครไม่ได้เลยนอกจากพี่ปุ๋ย
นะครับ เรามาทำเป็นกล้อง 5 ล้านพิกเซล
ที่เขาเป็นกระเทย
นะครับ ใครที่จะสนใจนะครับที่จะติดตั้งนะครับเราจะมี
นี่กระเทยแท้ๆเลยนะ แล้วอายุเขา60 กว่า แล้วพี่ปุ๋ยเนี่ยคือผิวเขาดีจริงๆคือเราสัมภาษณ์พี่ปุ๋ยแบบนี้ค่ะมีโอกาสได้สัมภาษณ์ก็จะเห็นพี่ปุ๋ยในพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เราเนี่ยถอยหลังเรื่อยๆ
ให้นะครับเป็นทั้ง ชุด 4 Channel 8 Channel นะครับ 16 Channel นะครับและก็ 32 Channel
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเขาแล้ว
นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับเหมือนเดิม
พี่ปุ๋ยเนี่ยคือตัวจริง พี่ปุ๋ยเขาก็เลยแนะนำให้รู้จักตัวนี้ค่ะเป็นเซรั่มเดลาจีน่าซึ่งคิดว่าคุณผู้ชมหลายคนคงรู้จักเพราะปีนี้เขาขายมาเป็นปีที่ 11แล้วนะคะ
นะครับเราก็ มีทีมงานช่างนะครับเข้าไปติดตั้งให้นะครับราคาก็ เหมือนเดิมนะครับถูกๆนะครับตอนนี้เราจะอัพราคาลงมานะครับเพื่อที่จะช่วย
มันเป็นเซรั่มที่ต้องบอกว่า เข้มข้นมากถ้าคุณผู้ชมจะเห็นคือเข้มข้นแบบเนี้ย เวลาเอามาใช้แล้วพี่ปุ๋ยแนะนำก็คือเอามาใช้ดูมันไม่เหนียว
สถานการณ์โควิดด้วยนะครับก็คือว่าจะไม่ให้คุณลูกค้าได้สินค้าราคาแพง
เข้มข้นแต่ไม่เหนียว คือต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่อายุมากแล้วเพราะฉะนั้นเวลาจะเปลี่ยนหรือจะใช้อะไรนะคิดเยอะมากกลัวว่าจะแพ้
นะครับ ก็เราจะให้ราคาซอฟๆนะครับซึ่ง ทุกบ้านสามารถที่จะมีกล้อง
ใช่กลัวว่าจะ burn กลัวจะแพ้กลัวจะมีผื่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจะลองที่กล่องหน้าก่อน
วงจรปิดนะครับไว้กันขโมยไว้ดูขโมย
แล้วคืนนี้นอน
นะครับไว้ป้องกันทรัพย์สินนะครับแล้วก็ไว้ใน
ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาแล้วรอดเราก็จะใช้ทั้งหน้าเหมือนที่พี่ปุ๋ยแนะนำเลย
ต่างๆนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับ
รอดอ่ะ คือรอดนี่ต้องบอกเลยว่าอายุ 50แบบใช้ไตรลาจีน่าไม่แพ้ก็เอาแล้วไหมอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะใช้ทั้งดวงตาทั้งหน้า
ทางสหชัย CCTV นะครับยังมี อีกหนึ่งตัวนะครับที่สั่งมา นะครับ
ทั้งคอแล้วก็ทั้งเนินอกด้วย
ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นคุณแม่บ้าน
ใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆคุณผู้ชมต้องลองดูว่าอย่างนี้นี่จะให้ดู
นะครับ
คือเนื้อครีมของมันเนี่ย
คุณแม่บ้านนะครับทำความสะอาดนะครับจะมีอยู่ 2ระบบด้วยกันนะครับ
มันดูเข้มข้นก็จริงแต่ว่าเวลาทาไปแล้วเนี่ยซึม
ตัวนี้นะครับ
เลยใช่ค่ะ
จะเป็น
มันซึมรู้สึกผิวก็จะซึมไปแบบเนี้ย
ระบบ
ใช้ไปเรื่อยๆสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีใจมากๆคือเฮ้ย
เก็บกวาด นะครับ เก็บกวาดนะครับ
หน้าที่เราเคยจับแล้วมันแปลกๆมันชุ่มชื้นขึ้น
จะเป็นระบบเก็บกวาดนะครับแล้วก็จะมีเป็นหุ่นยนต์นะครับสำหรับถู
ใช้ไปหมด1 หรือ 2กระปุกเนี่ยจะรู้สึกว่าไอ้ริ้วรอยรอบๆดวงตาค่ะมันเริ่มคลี่คลายออก
นะครับถูพื้นด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะสั่งงานนะครับผ่านระบบมือถือ
ไอ้จุดดำจุดแดงจุดด่างดำที่อยู่บนโหนกแก้มเนี่ยมันก็เริ่มเบาบางแล้วก็จางลงแต่ถามว่าหมดเลยไหมไม่นะคะ
นะครับมีเซ็นเซอร์นะครับป้องกันการชน
คือถ้ามาซูมดูใกล้ๆนะ
นะครับต่างๆ นะครับแล้วก็
เอางี้ผิวแบบเนี้ยในวัย 50อะค่ะคุณผู้ชมกับเมื่อสักครู่เนี้ยเมื่อสักครู่เนี้ย
กล่องสามารถที่จะถอดทิ้งได้นะครับ
ได้แบบนี้ก็เอาแล้วไหม
แล้วก็จะมีเป็น
คือได้แบบนี้ก็ happy แล้ว
สามารถที่จะฟอกอากาศนะครับอากาศที่ออกมาเนี่ยเราใส่
เมื่อสักครู่เนี้ยคือได้แบบ นี้หนึ่งไม่แพ้
สามารถที่จะใส่น้ำหอมได้ด้วย
สองริ้วรอยดีขึ้น สามหน้าก็ชุ่มชื้นขึ้นเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะพี่ปุ้ยเนี่ยผ่านมาแล้วต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึง
นะครับน้ำหอม นะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดวิ่งไปปุ๊บ นะครับวิ่ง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 ไปปุ๊บนะครับมันจะพ่นน้ำหอมออกมาด้วย
ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเชื่อปุ้ยเราเนี่ยยอมรับได้นะคะว่าเราแก่แล้วนะแต่คุณผู้ชมอย่ายอมแพ้
นะครับ ก็โอเคเนาะ
เพราะฉะนั้นวันนี้จะมีโปรที่เรียกว่าเป็นโปร
นะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีสินค้า
กู้วิกฤตกู้
วันที่ 25 นะครับสินค้า AI จากเมืองจีนนะครับจะส่งมาอีกเยอะ
วิกฤตผิวของเราช่วงนี้ ก่อนที่จะกลับไปทำงานนะคะเผื่อว่าไปออกไปพอเปิดทำงานแล้ว
นะครับจะส่งมาเยอะเลยก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็จะแนะนำให้คุณลูกค้า
คนก็จะ เลยค่ะใช้ไตรลาจีน่าเท่านั้นเองโปรนี้นะคะบอกเลยว่าสายจะเต็มเร็วมากๆเพราะมันเป็นโปรที่เป็นเซรั่มล้วนๆไม่มีอย่างอื่นลงทุนเลยคุณผู้ชมใช้แบบนี้
นะครับดู นะครับแล้วก็ติดตามแล้วก็สามารถสั่งซื้อผ่านระบบเว็บไซต์ของเราได้ นะครับ ครับถ้าเบื่อยังไงก็วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อน นะครับสวัสดีครับ
ยกโทรศัพท์ขึ้นมานะคะกดที่หมายเลข1577นะคะ